กระเป๋าสัญชาติเกาหลี เฮ้ยจะซื้อดีไหมนะ จะเอาหรอ สรุปซื้อมันไปเลยทุกอัน น้องสีเงินน่ะ ตะโกนว่าแบบหยิบฉันสิ
หนังมันจะมีกลิ่น มึงกูก็ไม่รู้
ว้ายหกพันบาท สวัสดีค่ะ ชาวเน็ตคลิปนี้นะคะ เราจะมา unbox กระเป๋าของเรานะคะ เช้าอยู่ลิ้นพันกันนิดนึงแล้วนอกจากลิ้นพัน
ก็คือพัน
ที่คุณแม่ก็พานัวเนียกับหน้ากล้องกูมาก โอเค วันนี้นะคะก็กระเป๋าสัญชาติเกาหลีนะคะ จริงๆเราก็ไม่ค่อยรู้จักอะไรนะคะ แต่ว่าเราก็ได้ชาวเน็ตของเรานะคะ เราก็ดูรีวิวอะไรมาแล้วก็เฮ้ยจะซื้อดีไหมนะจะเอาหรอเออเออสรุปซื้อมันไปเลยทุกอันทุกยี่ห้อ
มึงและชีโฟไม่ได้ชอบสักอันนะคะ แต่ก็คือซื้อเพราะว่าอะไรซื้อเพราะว่าตอนนี้มันฮิต
มันฮิตก็เลยต้องซื้อ ถ้าเกิดไม่มีก็คืออะไรเชยอะไรอย่างงี้ใช่ไหม ตอนแรกคือตั้งใจจะเข้าไปถ่ายแบบรวมๆเฉยๆ แต่ได้กระเป๋ามางงเลยนะคะ ได้มาสองใบเลยร้านนี้ ยี่ห้อ ยี่ห้อ
ยี่ห้ออะไร
ยี่ห้อ โอ้มึงมันยาวด้วย
อะไรน่ะแม่
มา อะ
<laughs> สตันแล้วอะไรอ่ะ
ยี่ห้อชาวเน็ตอ่านเองได้ไหมคะ
นี่นี่อะไรอ่ะ มาเชอร์วูดเหรอ มาเชอร์วูดเหรอ ชื่อ โอ้เดี๋ยวก็อุ๊ยตายละตายละ
อุ้ยตายแล้ว ตายแล้ว ตายแล้ว ตายแล้วกล้องถ่ายอยู่นะคะ
หมายถึงว่า อ่านยากมาก
ช่วยบอกหน่อยว่าอ่านว่าอะไรยังไงอ่านไม่ออก
คือกฎข้อแรกของการตั้งชื่อแบรนด์คือ อย่าตั้งยากเกินไปอ่านตามไม่ได้
มันอาจจะเป็นของแบบภาษาเขาแล้วมันอ่านเข้าใจง่ายก็ได้อ่ะใบแรกเลยนะคะ ใบนี้คือจะบอกว่าเห็นปุ๊บอะฉันก็หยิบใบนี้เป็นใบแรกในร้านเลยนะ ก็คือแทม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 ใบนี้นั่นเองนะคะ คืออ๋อใบนี้มันมีสายด้วย สงสัยกูเอาสายให้มั่วอยู่ในกระเป๋าไว้อื่นเดี๋ยวมาแป๊บนึงนะ ไม่ มันมีสายด้วย คือตอนแรกใบนี้เห็นแล้วก็แบบเออทรงมันก็น่ารักดีนะ แต่ก็คิดว่าคงใส่อะไรไม่ได้เยอะหรอก เนาะเนาะ
ใส่ได้เยอะเหรอคุณแม่
ใส่ของได้เยอะมาก Amazing มาก ไม่คิดว่านางจะใส่ของได้เยอะ นางเป็นหนังแบบหนังอะไรทุกคน หนังเทียมมาแหละ แล้วก็มี
<laughs> อย่า <laughs> ก็รอฟังว่าอุ๊ยมีการถามชาวเน็ตด้วยว่าหนังอะไรทุกคนเหมือนเล่นเกมควิสจบเลย
นี่ อันนี้เขาจะมีแบบปั๊มโลโก้ยี่ห้อเขาอยู่ตรงนี้นะ เป็นสีเงินจางๆเล็กๆนะ แล้วก็มีสายให้แบบ cross body ได้นะคะ แต่ที่ชอบคืออะไรรู้ปะเขาเก็บไอ้ที่คล้องสายแบบไว้หลังหูตรงเนี้ยเขาทำแอบซ่อนไว้ตรงเนี้ยแล้วเรารู้สึกว่าแบบเฮ้ยมันไม่ได้ขึ้นมาให้มันเป็นแบบเกะกะอะไรใดๆเลยอะแล้วข้างในอะมึงมันกว้างเกินคำบรรยายนะ รู้สึกว่าเวลาสะพายเข้าตรงนี้ของผู้หญิงอะเขาเรียกอะไร บ่าแขนเราอะเข้าใจคำว่าแขนเราไม่ต้องอย่างนี้ปะ เพราะว่ามันใหญ่เกินไปเราไม่ต้องทำอย่างเงี้ย มันแนบแบบกับตัวได้เลยอะ
ตอนนี้ก็คือหลุดไหล่แล้วนะคุณแม่
ไหล่ฉันเล็กค่ะ
แล้วไหล่ใหญ่ก็คือกระเทยค่ะ ผู้หญิงไหนๆเขาก็ไหลเล็กกันหมดแหละค่ะ
อันเนี้ยอันนี้คืออะไรคะชาวเน็ต detail ความเก๋หรือว่าติดไว้เพื่อไม่หลุดบ่าอันนึงเนี่ยจะบอกว่าน้ำหนักมันเบาแล้วอันเนี้ยดิฉันชอบมากดิฉันชอบมากเลยใบนี้ดิฉันชอบมากๆอันเนี้ยเท่าที่เห็นวันนั้นมีประมาณห้าสีราคาสองแสนสามหมื่นเก้าพันอุ้ยเท่าไหร่เนี่ย
อะไร มันมีมากี่สีครับคุณแม่ หกพันหกพันห้า
ว้าย ว้ายโอ้
อุ้ย
ใบนี้หกพันเลยเหรอ
มึง <laughs>
คุณแม่ กูนึกว่าสองสามพันตกใจ หกพันบาทหกพันบาทก็ดีนะอันนี้หนังแท้หรือเปล่าแล้วกูไปบอกว่าหนังเทียมด้วย
เศรษฐกิจแบบนี้ ดม หนังมันจะมีกลิ่น อืมกูก็ไม่รู้
แหมถ้ามันดมเป็นหลุยส์วิกตองรำคาญหู ชาวเน็ตเอางี้แบรนด์นี้ละไว้ก่อนมีโอกาสยังไม่ต้องซื้อเดี๋ยวละไว้ก่อน
<laughs> รอตอนโละ
รอตอนเซลล์ดีกว่า
รอตอนยายโฟนี่แหละมาเซล
อ๋อ รอดิฉันเซลล์แล้วกันนะคะอันนี้ใบแรกจากร้านนั้นและกูก็
ใบนี้ <laughs> ว่าใบนี้แพงกว่าใบนั้นอีก
กูก็หูตาแบบเอออันนี้สวยนะอันนั้นสวยแล้วกูก็ซื้อมาเลยค่ะใบหนึ่งจากร้านนี้เหมือนกันนะคะยี่ห้อเดียวกันไปเลยค่ะแทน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  อูใบนี้คือแบบน้องสีเงินอ่ะเข้าใจปะเราตะโกนว่าแบบหยิบฉันสิฉันก็เลยต้องหยิบมึงยี่ห้ออยู่ไหนว้ายยี่ห้ออยู่ตรงนี้ซึ่งมึงไม่เห็นหรอก
โหไตห่าแค่รอยยับอ่ะทำให้อ่านไม่รู้เรื่องแล้วขนาดเพ่งก็อ่านโอ้โหชาวเน็ตซูมยังไงก็ไม่เห็น
ซึ่งจะบอกว่าอันเนี้ยหลุดบ่านะ
อ่ะมาขอลองไหลไหลผู้ชายหน่อยไหลไหลกันเลยไหลกันเลยก็หลุด
ไหล ไหลผู้ชายนะ
อืมเนี่ย ต้องเดิน
<laughs> ต้องเดินท่าเนี้ย
อ่ะเออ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 พอไหวพอไหวมึงหลุด
เพราะอะไรกูถึงซื้อมาก็ไม่รู้อ่ะเพราะมันเป็นสีเงิน
มันมีหลายไซส์ด้วยนะ
มีสามไซส์เลยนะคะอันนี้แล้วก็ใส่ของได้เยอะมากข้างในใส่ของได้เยอะมากๆใส่ของได้เยอะมากมีบ้านใส่บ้านมีรถใส่รถนะอันเนี้ย
ซึ่ง อันนี้คือไซส์ใหญ่สุด
แล้วก็รู้สึกว่าแบบดีไซน์ของเขาซิปเซิร์ฟเขามันมันลื่นดีนะมันไม่ได้แบบกุ๊กกูนะเธอความไม่กุ๊กกูของนางกี่บาทมาดูกันค่ะเราไม่แน่ใจว่าแบบทรงแบบนี้เป็น signature ของแบรนด์นางหรือเปล่านะซึ่งราคาเดี๋ยวดูซิว่าเท่าไหร่ใบนี้สามแสนเก้าพันนะ
แปดพันสาม ก็มีตกใจแต่ก็แต่ใบนู้นมันตกใจกว่าแล้วไงคือเอาจริงๆนะมาเกาหลีตอนช่วงเนี้ยสไตล์มันแบบมันคล้ายๆกันทุกร้านมันเหมือนกับตาดีได้ตาร้ายเสีย
งั้นมาเอาอะไรที่มันแบบน่ารักเบาๆดีกว่าน่ารักเบาๆแล้วก็คนไทยฮิตไม่ไหว Stand Oil อุ้ยนี่อันออกเลิศอันนี้ก็เป็นรุ่นที่คนแบบฮิตกันจัดๆเลยนะคะชาวเน็ตฮิตกันจัดๆเลยที่ไม่ได้ pre-order เพราะว่ากะว่ามาเกาหลีอยู่แล้วก็เลยไม่ pre-order อะไรเลยเขาก็ใส่ถุงมีถุงผ้าให้ด้วยอ่ะแบบนี้นี่ รุ่นนี้ที่ฮิตจัดๆเลยคนไทยฮิตไม่ไหวฮิตมากซึ่งจะบอกว่าที่ร้านน่ะหมดหมดทุกสีเลยนะห้าสีเหลือสีขาวแค่ใบเดียวก็เลยซื้อมาเลยสีขาวข้างในเขาก็ดูแลรายละเอียดมาดีนะยัดกระดงกระดะโอ้โหยัดโอ้โหยัดยัดแน่นมากเลยอะยัดแน่นจนทั้งหนูไม่ต้องหยิบ
อือหือ
อันนี้ก็คือมีช่องให้อันนี้อันนึงมึงมันยัดแน่นมาก แล้วข้างในก็มีซิป แล้วตรงนี้ก็แบบมีแบบ wrap ไว้นะ โอ้เขาเขาทำดีเหมือนกันนะ wrap ไว้หมดทุกอย่างเลยตรงที่มันเป็นอะไรอ่ะเนี่ย เห็นปะแล้วก็มีโลโก้เล็กๆ ตรงนี้ว่า Stand Oil นะคะ ซึ่งจำได้ว่าอันเนี้ยไม่แพงเลย
นี่ราคา
คุณแม่ราคาเท่าไหร่
เก้าหมื่นหนึ่งพัน วอนคือ สองพันสี่ร้อยห้าสิบ ประมาณนั้น
ซึ่งคิดว่าอันเนี้ยกับราคาก็โอเคเลยนะ อันนี้
โอ้ยอันนี้อันนี้อันนี้สบายมาก
อันนี้โอเคมากๆเลยนะ กับแบบดีทรงดีไซน์เขาแล้วก็แบบใช้วันสบายๆใช้เล่นๆอ่ะ คิดว่าโอเค อย่าคิดว่าหมด เอานี้ก่อนไหมฮิตจนไม่ไหวฮิตจนช็อปเข้าไทยอะไรก็แล้วแต่ละ มีช็อปที่ไทยละ ชื่อว่าอะไรคะ
คารินคุณแม่
คารินนะคะ ซึ่ง
ดังไม่ไหว
ดังไม่ไหวเกินต้านมาก ดิฉันซื้อมาทั้งหมดสามสี
<laughs> เกินต้านจริง
อันนี้ก็จะเป็นรุ่นที่แบบที่เขาฮิตกันเลยอะที่มันสามารถรูดสายได้อะอันนี้ซื้อมาสองสีนะคะ เป็นสีดำกับครีมสีเบจมั้ง แล้วอันนี้ก็คือสีเทาใบเล็ก
เออ
รุ่นนี้ชื่อว่า Soft Size M
ถ้าใบที่มันเป็นเฉียงเฉียงอ่ะมันคือ cozy ใบนี้มั้ง
ใช่ ใบนี้ที่แบบรุ่นที่ทุกคนฮิต
เออเฉียงเฉียง
น่าจะใช่นะ ที่มันมีรูดสายอะไรอย่างเงี้ยได้เนี่ยเนี่ยเนี่ยรูดไป คุณแม่บอกว่ากระเป๋าอันนี้เหมือนอะไรนะนิดนึง
ลำไส้ใหญ่
เฮียบอกว่ามึงซื้อทำไมเหมือนลำไส้ใหญ่เลยอันเนี้ยรูดได้ด้วยเหรอเหมือนลำไส้ใหญ่ อันนี้เขามีถุงผ้ามาให้ด้วยนะคะ อ่าอันรุ่นนี้ไม่ต้องรีวิวเยอะคนรู้อยู่แล้วก็ปรับสายได้แล้วก็ผูกเอานะคะอ่าแล้วก็รุ่นนี้อันเนี้ยคิดว่าอันเนี้ยมันเล็กๆน่ารักดีนะคะ อันเนี้ยมันพอดีตัวฉันก็ยังใส่ของได้ได้จุได้เยอะอยู่เหมือนเดิมนะ แต่ปากตรงนี้สำหรับฉันนะฉันคิดว่าปากตรงนี้มันแคบไปหน่อย ฉันเป็นคนชอบแบบเปิดแล้วแหกหยิบทุกอย่าง แล้วก็ detail ซิปเขาเป็นชื่อนะ อ๋อ ยังจะมีซิปข้างในให้อีกนะเธอ ล้วงไปก็ไม่ได้ง่ายนะ อุ๊ย อย่าบ่นค่ะ อันใบนี้นะคะ เจ็ดหมื่นสองพัน วอนนะคะ ตกเป็นเงินไทยประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อย บาทนะคะ
แล้วก็อีใบใบใบ cozy L อ่ะประมาณสองพันสี่นิดๆนะฮะ
ใบนี้ ถือว่าเข้าใจแล้วว่าทำไมเขาถึงฮิตกัน เพราะว่าราคามันโอเคกับคุณภาพหรือของเขาความเบาใส่ได้ทุกวันทุกลุคสบายๆนะ เข้าใจแล้วว่าทำไมถึงฮิตนะ
อืม
ต่อมาอ่ะมึง
เหลือใบเดียวแล้วแม่
กูซื้อเหมือนกูแบบคนบ้า
เออ
อันเนี้ยกูก็ไปดู TikTok มา ใครรีวิวมากูก็ซื้อหมด อันนี้อ่านว่าอะไรคะคุณแม่
ซาโมะ ออนโด
อนโดเหรอ ซาโมซาโม
ออนโด
อนโด อันนี้นะคะ จะบอกว่าคอลเลกชันใหม่ของเขาน่าจะเป็นน้องกระต่าย ซึ่งดิฉันจะพายถ่ายรูปกับคุณแม่แล้วค่ะ ขึ้นรูปมา ยี่ห้อนี้รุ่นที่ฮิตที่สุดก็คือรุ่นนี้ว่ารุ่น
ไซส์ที่ฮิตที่สุดก็คือไซส์นี้
ไซส์ M ไซส์นี้ ซึ่งโบสีเงินมาอีกแล้ว อันนี้ซื้อฝากเจวันนะ สายก็อันนี้อยากได้สายสั้นสายยาวก็คือปรับมีหลายระดับมาก ที่โอเคเขาบอกมันช่องใส่ของมันเยอะเนี่ยหนึ่งช่องสองช่องสามช่องสี่ช่องมีซิปมีอะไรอย่างเงี้ยอะช่องประมาณนี้แล้วก็ขอดูช่องหลักแล้วกันนะคะ ช่องหลัก ข้างในก็มีซิปอีกนะ ข้างในก็มีซิปอีกอันหนึ่งเอาไว้ใส่ของนะ แต่ว่าน้ำหนักกระเป๋าเบามากนะคะ เหมาะสำหรับคน ไม่ได้เบาขนาดเยคาเลนนะ แต่ว่าก็ไม่ได้หนักมากนะคะ ซึ่งอ่ะสะพายกับตัว ก็โอเคนะ
คุณแม่แล้วคุณแม่จะปล่อยให้สายข้างหลังยาวเป็นหางขนาดนั้นเลยเหรอคุณแม่
ก็ใครที่
มันมันมันเก็บยังไงได้อะถ้าสมมติว่าคุณแม่จะ
มันปล่อยเลย มันปล่อยเลย มันปล่อยอย่างนี้เลยคุณแม่
ปล่อยเป็นอย่างนั้นเลยเหรอตัดได้ไหม
หรือว่าชาวเน็ตเขามีวิธีอะไรไหม บอกหน่อย แต่ดิฉันไม่รู้ว่ามันเก็บยังไงได้
แล้วถ้าสมมติว่าคุณแม่ลองไม่เก็บดิคุณแม่ลองเอายาวสุดๆไปเลยดิอยู่ตรงไหน
ยาวสุดๆเลยนะ
อ๋อก็สะพายพาดบ่าไง
ก็คือ
เออเออแต่ใบนี้เขาเขาน่าจะ cross กันนะ
เออ ส่วนใหญ่นะ
เอ้ยเลิศอย่างนี้ได้อยู่นะ
อย่างนี้ได้ไหม
ได้เลยคุณแม่อันนี้
เนี่ยมันก็อยู่ในระดับที่แบบหยิบจับสะดวกอยู่นะ เปิดฟึบฟับฟึบฟับ
เอออันนี้ได้
อ่ะ อันนี้ได้ ได้ในราคาเท่าไหร่เอ่ย
อู้อันนี้ สามพันหกนิดนิด
ก็ประมาณเอาตีไปสัก สามพันเจ็ดร้อย ละกัน สามพันเจ็ดร้อย บาทนะคะ สำหรับใบนี้ ดิฉันคิดว่าทั้งหมดทั้งมวล สแตนออย
นี่ว่าทั้งหมดทั้งมวลถ้าเป็นนี่นะจะใช้นี่คาริน
คารินใช่ไหม แต่ฉันว่าทั้งหมดทั้งมวลอะถ้าเกิดรวมราคาอะไรก็แล้วแต่ ฉันว่าฉันจะใช้สแตนออย มันสามารถซื้อได้หลายใบ แล้วเป็นคนแต่งตัวอะไรชอบเปลี่ยนกระเป๋าตามเสื้อผ้าส่วนส่วนนี้แพงไป
แปดพัน
แพงไปก็คือแบบใบละ แปดพัน เก้าพัน เนี่ย มันก็คือเป็นแบรนด์เนมกระเป๋าตังค์หรือเป็นแบรนด์เนมแบบ card holder ได้แล้วอะ
คืออันเนี้ยนะขอพูดความรู้สึกนะรู้สึกว่าแบรนด์ทุกแบรนด์อ่ะมีความใกล้เคียงกันในเรื่องของคุณภาพและภาพลักษณ์คือมันมินิมอลเหมือนกันหมดเลยเนาะคุณแม่เนาะเพราะ
ของเกาหลีนะตอนเนี้ย เราเข้าทุกร้านนะเหมือนกันหมดทุกร้านเลย
ใช่เพราะงั้นน่ะรู้สึกว่ามันไม่ได้เป็นแบรนด์เนมเนาะเพราะว่าถ้ากระโดดไปในวงการแบรนด์เนมแล้วอ่ะมันใบละหลายหลายหมื่น
อืม อืม
แต่ใบพวกเนี้ยมันคือพอมันอยู่ในโซนใกล้ๆกันอ่ะไอแบรนด์แรกอะมันเลยกลายเป็นแพงมากแบบนั้น
เอาจริงๆจะบอกว่าถ้าเกิดดิฉันน่ะเข้าแบรนด์อื่นๆก่อนน่ะแบรนด์เนี้ยอาจจะไม่ได้ซื้อ พอดีว่าดิฉันน่ะเข้าร้านแรกก็คือร้านนี้เลย แล้วดิฉันก็ตื่นตาตื่นใจว่ากระเป๋ามันเยอะ แล้วก็แบบกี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 จะซื้อตอนแรกจะซื้ออีกใบนึงด้วยนะ แต่คุณแม่โยชิบอกว่ามึงพอก่อน ก็เป็นว่าตามนั้นแหละก็มารีวิวเล่นๆให้ดูนะคะ เพราะว่ากูเห็นอะไรกูก็ซื้อกูเห็นอะไรกูก็ซื้อเหมือนคนบ้า เห็นอะไรก็กรี๊ดเห็นอะไรก็ซื้อเห็นอะไรก็ซื้อไปหมดเลย
หล่อนไม่ซื้อหล่อนก็เหมือนคนบ้าอยู่แล้ว
โอเค ถ้าเกิดไม่มีอะไรแล้ว จะต้องขอตัวนะคะ หวังว่าคลิปนี้คงเป็นประโยชน์ละมั้ง ไม่รู้เหมือนกันเว้ย ตามนั้นแหละ ตาดีได้ตาร้ายเสีย ถ้าเกิดคำนวณเงินไม่เร็วพอก็คือเหมือนกูไปเลยสองใบนี้
เจ๋ง
เล้งจุงไปเลยนะคะ เพราะว่าคำนวณเงินไม่ทัน ก็โอเคแหละ เราใช้ได้นาน บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะนะคะ คุณแม่บ๊ายบายค่ะ
โอ้ย น้ำลายไหล
อะไรอ่ะ
อ้าวฉันน้ำลายไหลแสนหนึ่ง
มึงกดสิ
แสนหนึ่งคือ
มึงไม่ต้องคำนวณเองค่ะ มึงกดเลย มึงมั่วตลอด
ก็แสนหนึ่งคือสองพันเจ็ดไงป่ะเดี๋ยวก่อนมา
ไม่รู้ มึงชอบมั่ว
สองแสน